ในการให้โชคให้ลาภที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
สิ้นกาลนานเทอญสาธุคุณโยมยก
ก็เลยได้แวะมา
นะ
แล้วก็ มาขอพร กับหลวงพ่อ หลวงพ่อดำนะคะ
โยมกรวดน้ำรับพรนะโยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
ไปดูข้างในกันค่ะ
ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้นะคะ
สุขัง พะลังสา
หลวงพ่อดำนะคะ ขึ้นชื่อในด้านการให้โชคให้ลาภนะคะ วันนี้เราผ่านมาทำธุระ ก็เลยได้ เคยมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้ว
คุณโยมกล่าวคำถวายว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ
เมื่อตอนเราเป็นเด็กนะคะเราจะได้มาดูหนังฟรีที่นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนังกลางแปลงฟรีที่เขาเอามาแก้บนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่โชคลาภที่ขอเดี๋ยวจะทำคลิปช็อตลงไปนะคะพอดีตอนที่ขอมัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนเยอะไปหน่อย
อิมานิมยังภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัฏฐากังทีฆรัตตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เสา
ขอน้อมถวาย
โบสถ์นะคะ
สังฆทาน
น่าจะเป็นไม้จริงๆอ่ะ
ทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์
ต้นใหญ่มาก
ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญสาธุคุณโยมยกประเคน
ลีน่า ลีน่าน้องกุ้งเขย่ามาได้ ได้ ได้หนึ่งหนึ่งหล่นลงมา แล้วก็เขย่าอีกทีหนึ่ง ก็ได้อีกอีกอันหนึ่งเป็น เลขหนึ่งสองตัวเหมือนกัน ได้ทีเดียวหนึ่งสี่ตัวเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเป
พอดีขี่รถผ่านมาแล้ว
อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ
เหนื่อยค่ะ ก็เลยมาพักรถแล้วก็คิดได้ว่า ที่นี่ม
สัพีเพปุเรนตุสังกปา
หลวงพ่อดำนะคะ หลวงพ่อดำ
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส
ที่นี่จะแก้บนด้วยการ
ยะถา
เออจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้หลวงพ่อดูนะคะ
อภิวา ทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโน
พอดีมาตรงกับวันที่เขากำลังทำบุญกันพอดีเลย
จัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ
ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศ ขออนุญาตลงไลฟ์แค่แค่ไลฟ์แค่ห้านาทีให้ดูบรรยากาศก็พอแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ เราเขย่าขอพรได้ เลขหนึ่งสองตัวนะคะ
อ่าคุณโยมวางไว้ก่อนนะคุณโยมนะพอดี